สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปนี้นะคะพีชจะมารีวิวการทำ challenge ลองใช้ครีมตัวเดียว หนึ่ง ตัว สาม วันใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเลยสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะคะ ก็จะกังวลใช่ไหมว่าเดี๋ยวใช้นู่นเดี๋ยวใช้นี่น่าจะแหกหรือเปล่า น่าจะงงหรือเปล่า ประกอบกับเราเพิ่งกลับจากภูเก็ตใช่ไหมคะพี่มีความรู้สึกผิวพีชมันแห้งกร้านขึ้น ผิวหน้าเนี่ยแห้งกร้าน แล้วก็มีความแพ้มีความเห่อเห่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราเป็นแบบนี้เราจะหยุดใช้ครีมทุกตัวในใน skincare routine หยุดก่อนนะคะ เพื่อเป็นการปรับสภาพผิวก่อนแล้วเราก็จะใช้อะไรที่เน้นเรื่องของมอยเจอไรเซอร์เรื่องการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเข้าไปแบบจัดเต็มก่อนเพื่อที่ผิวของเราเนี่ยมันจะได้สงบลงจะได้ soothing ผิว calm down ผิวปลอบประโลมผิวให้แบบว่าสงบสงบลงก่อน แล้วก็ค่อยมาบำรุงแก้ไขไปทีละจุดนะคะสำหรับ challenge นี้นะคะที่พี่ทำไปเนี่ยพี่ใช้มอยเจอไรเซอร์ตัวเดียวเช้าเย็น สาม วันติดต่อกันเลยนะคะ ก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะ Derma สามหกห้า นะคะ เป็นแบรนด์ที่เน้นเรื่องผิวแพ้ง่ายจากประเทศออสเตรเลียเลย ตัวนี้คือ Gentle Lotion นะคะ ไม่มีสีไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็เน้นเลยว่าสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเลยจริงๆ เราใช้คู่กับตัว cleanser ของเขานะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้เลย Derma สามหกห้า Gentle Cleanser นะคะ พี่ก็ใช้คู่กันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะ แต่วันไหนแต่งหน้าก็ใช้ Makeup Remover ก่อนสำหรับตัว Gentle Lotion นะคะ เป็นตัวที่เขาเน้นเรื่องผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าใครที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง หรือว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ผิวผสมผิวมันเราต้องการ Moisturizer นะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลย สารสกัดหลักๆของเขาอะก็คือจะเป็นสารสกัดจากข้าวโอ๊ตนะคะ ซึ่งช่วยในการ soothing นะคะ ช่วยเป็น Moisturizer แล้วก็เป็น Antioxidant ด้วย แล้วก็มีกลีเซอรีน มี betaine นะคะ มี panthenol แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเน้นเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็ป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นของผิวด้วย เรียกได้ว่าเป็น Moisturizer ที่เหมาะสำหรับคนที่มีผิวผสมนะคะ ผิวธรรมดา ผิวมันนะคะ ใช้ได้เลย ใครที่เป็นผิวผสมถึงผิวมัน และอยากได้ Moisturizer ดีๆสักตัว ตัว Gentle Lotion นี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ก็คือสามารถทาได้แบบทุกที่ที่เราต้องการเลย พีก็จะทาทั่วหน้านะคะ มาถึงคอด้วยเลย มันมีความชุ่มชื้นแบบเบาๆ ฟุ้งๆ คือมันจะไม่หนักผิวอะค่ะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ เราสำหรับเราเนาะ คนที่เป็นคนผิวผสมถึงผิวมันเนี่ย ก็จะรู้สึกได้เลยว่านางไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ชึบ พี่ก็ทายาแต้มสิวด้วยนะคะ ก็คือเป็น step ที่แบบรักษาสิวอะไรอย่างเงี้ย ทายาแต้มสิวปุ๊บไป แล้วก็ทาตัว Gentle Lotion ตัวนี้เรารู้สึกว่าผิวตรงนั้นอะมันไม่ค่อยแห้ง ปกติเวลาถ้าเราทายาแต้มสิวมันจะแบบเป็นแห้งเป็นขุยๆใช่ไหมแต่ว่าตัว Gentle Lotion ช่วยเข้าไป soothing แล้วก็ช่วยเข้าไปเป็น moisturizer ได้ดีมากๆ ก็คือแบบไม่แห้งเลย ไม่มีขุยแต่งหน้าออกมาก็จะไม่เป็นคราบขุยๆนะคะ นี่ก็คือผลที่รู้สึกว่าโอเค เห็นชัดเลยว่าแบบช่วยเรื่องความชุ่มชื้นสำหรับผิวพีได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่รบกวนสิวเราด้วย ไม่ทำให้สิวเราเห่อขึ้น ไม่ทำให้อุดตัน แล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าหนักหน้าจนเกินไป เป็นตัวที่แบบพีชชอบมากๆสำหรับ moisturizer ที่ใช้ตอนนี้นะคะ พีชมารีวิวทั้งทีนะคะ ก็มีโปรมาบอกด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจตัว Derma สามหกห้า หน้าไม่แพ้ครีมและ cleanser ข้าวโอ๊ตจากออสเตรเลียเนี่ย ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้แล้วนะคะ เพราะพีชมีโค้ดมาบอกด้วยก็คือก็ได้รับส่วนลดไปอีก ห้าสิบ บาทเลยค่ะทุกคนปังมากใครอยากลองนะคะ ก็คือตามลิงก์เดี๋ยวพีชจะใส่ลิงก์ไว้ใน description box เข้าไปช็อปแล้วก็ใส่โค้ดได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากลองเลยเดี๋ยวนี้พุ่งตัวไปได้เลยค่ะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาใกล้บ้านเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่อยากมาแนะนำสำหรับใครที่มีผิวแพ้ง่ายอยากได้ตัวที่เป็น basic นะคะ cleanser เอ่ย moisturizer เอ่ยสองชิ้นนี้จัดไปค่ะสำหรับรีวิวนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวเม้าท์มอยกันอีกก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามไว้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ